ทีนี้ขอคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเบอร์โทรฉุกเฉินนะครับ ช่วงนี้หลายพื้นที่น้ำเริ่มมาจริงจัง ถ้าเจอเหตุฉุกเฉินหรือต้องการขอความช่วยเหลือ ก็มีสายด่วนเปิดให้โทรได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าติดต่อใครไม่ได้ช่วงน้ำท่วมครับ นี่ก็เป็นเบอร์ฉุกเฉินช่วยภัยน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นนะครับ อย่างเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับ ก็จะเป็นของปภหนึ่งหกหกเก้านะครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์ครับ หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ครับ หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์ของชลประทานนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่หก ของกรมทางหลวงชนบทครับ หนึ่งเก้าสอง นะครับ หนึ่งเก้าสองสาม ตัว เป็นเบอร์ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ หนึ่งหนึ่งแปดสอง กรมอุตุนิยมวิทยาครับ หนึ่งหนึ่งหกสี่ สภากาชาดไทย หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ร่วมด้วยช่วยกันประสานความช่วยเหลือนะครับ นี่ก็เป็นเบอร์ฉุกเฉินที่คุณผู้ชมสามารถโทรได้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นเบอร์ฉุกเฉินช่วยภัยน้ำท่วมนะคะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ
ครับ
เผื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ